สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสีน้ำแชแนลกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็พบกับสีน้ำคนเดิมเลยค่ะวันนี้น้ำจะมารีวิวอะไรกันนะ ฟิม เอ๊ะนี่มันแก้วน้ำเซเว่นนี่ นี่ไงเป็นสลามกระดาษทิชชู่นะคะ ที่น้ำได้ทำกับน้องนะคะ ชื่อว่าพู่กันเมื่อคืนนี้สลามกระดาษทิชชู่นะคะทำจากทิชชู่จริงๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะเนื้อข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเศษกระดาษทิชชู่นะคะ สูตรนี้นะคะ เราได้เข้าไปดูใน YouTube นะคะ และก็อยากทำมากด้วย ก็เลยเข้าไปทำนะคะ น้องเราเป็นคนชวนทำ ก็ ชวนทำกันทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ นะคะ เนื้อมันสำลีมากอะ ทำง่ายๆด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น อะไรไม่รู้ เอามาลองเพราะตรงนี้มันเป็นไอเนี่ย ที่สรุปก็ของแล้วนะคะ อัดหน้าบ้านมาสว่าง มาไม่ลองเล่นเพราะว่าเดี๋ยวมันติดนะ เราสลามเลย เป็นสลามกระดาษทิชชู่ ที่มันจะไม่ติดมือนะ แต่มันก็จะติดนิดๆเพราะว่ามันทำจากทิชชู่ เสร็จแล้วก็ขอโทษนะคะนั่งข้างน้อง นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันคลิปหน้านะคะ หลังจากคลิปนี้ จะไม่ได้ไปสอนนะคะ หน้าคลิปจะไม่เขียนว่าสอน จะบอกทำสลามกระดาษทิชชู่นะคะ เพราะว่ามีคนทำกันเยอะแล้ว แล้วก็เยอะอยากทำมาก มันจิ้มได้นะที่จริง โอเคนะคะ ใครชอบสลามอันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้สีน้ำนะคะ แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะ ก็วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย